พ่อหันไปเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้น ลูกชายวัย 6 ขวบก็หายไปจากทุ่งหญ้ากลางป่า ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้เสียงร่องรอยบนพื้นหญ้า ทั้งตำรวจ ทั้งกองทัพ และพลเรือนกว่า 1,400 คน ระดมค้นหาแต่ไม่มีใครเจอเดนนิสเลยครับ ในวันที่ 14 มิถุนายน 1969 อุทยานแห่งชาติเกสโมกี้เมลเทน เทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ครอบครัวมาตินได้ไปตั้งแคมป์ Dennis Martin อายุวัย 6 ขวบ เขากำลังเล่นซ่อนหากับพี่ชายและเพื่อนๆ ณ เวลา 16:30 น.พ่อของเดนนิสเหลือบตามองเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แล้วลูกของเขาก็หายไม่ได้เจอกันอีกเลยครับ เหตุการณ์ที่เดนนิสหายตัวไป เดนนิสได้หายไปในบริเวณที่มีทุ่งหญ้าโล่ง ไม่มีต้นไม้ใหญ่บังสายตา เด็กๆเล่นอยู่ห่างกับผู้ใหญ่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีร่องรอยในการต่อสู้ ไม่มีใครเห็นว่าเขาวิ่งหนีหรือถูกจับตัว ทันทีที่รู้ว่าเดนนิสหายตัวไป พ่อของเขาวิ่งตรงไปที่หนทางแคบ ซึ่งมันอยู่ในบริเวณช่องเขา ภายในไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้น และใช้เวลาหลายชั่วโมงในการวิ่งหาลูกโดยที่ไม่มีวี่แววครับ การค้นหาถือว่าเป็นการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของอุทยานได้เลยครับ ภายใน 48 ชั่วโมง ได้มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยพิทักษ์ป่า กองทัพ สุนัขดมกลิ่น เฮลิคอปเตอร์ และอาสาสมัครรวมกว่า 1,400 คน ระดมค้นหาทั่วอุทยาน แต่ยิ่งค้นกลับไม่เจอร่องรอยครับ ไม่มีเศษเสื้อผ้า ไม่มีรองเท้า ไม่มีเศษอาหาร ไม่มีอะไรที่สามารถเชื่อมโยงได้ทั้งสิ้น และที่มันแปลกกว่านั้นคือ ฝนตกหนักในคืนที่เดนนิสหายตัวไปด้วยครับ ซึ่งทำให้ร่องรอยต่างๆถูกชะล้างออกหายทั้งหมด เบาะแสแปลกประหลาดและเรื่องที่มันดันมีไม่ตรงกันด้วยครับ จากรายงานของคนในครอบครัวหนึ่งระบุว่า ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน พวกเขาเห็นชายสวมชุดทหารเดินถือของบางอย่างอยู่ในพุ่มไม้และได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กในระยะไกล แต่หน่วยงานไม่เคยเจอชายคนนั้นเลยนะครับ หลังจากที่ได้ทำการตรวจสอบ และข้อมูลถูกปิดไว้ไม่ให้เผยแพร่ นานนับ 10 ปีเลยครับ ช่วงวิเคราะห์ นักวิเคราะห์การค้นหาและกู้ภัย ตั้งข้อสังเกตว่า หากเดนนิสเดินทางหลงจริงๆ เขาจะต้องทิ้งร่องรอยไว้อย่างแน่นอน อย่างน้อยๆก็ต้องมีรอยเท้าในการเหยียบหญ้า แต่อาจจะเป็นการลักพาตัวแทนครับ และชายที่อยู่ในพุ่มไม้นั้นอาจมีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้ แต่คำถามคือ เขาเข้ามาในอุทยานได้อย่างไร และทำไมถึงไม่มีใครตรวจพบเจอเลย คดีนี้ครอบครัวไม่เคยล้มเลิกที่จะค้นหาด้วยนะครับ พ่อของเดนนิสถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว โดยที่เขาไม่ได้พบลูกชายอีกเลย ส่วนแม่ก็ยังรอคอยคำตอบอยู่ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปนานกว่า 50 ปีแล้ว ไม่มีโครงกระดูก ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากความว่างเปล่าที่ลูกชาย Dennis Martin วัย 6 ขวบ หายไปต่อหน้าต่อตาในกลางป่า คดีนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่หายตัวลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ บางสิ่งมันได้หายไปครับ และไม่ใช่การหลงป่า แต่อาจถูกใครบางคนพาออกไปโดยไร้ร่องรอย Dennis Martin